สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มืดอีกแล้วนะวันนี้มาลอง EF สามสิบเก้า นะครับผม จัดโบสเต็ปงานหนักหอนดังจริงๆนะครับผมหอนดังแรงด้วย กับจานบุก เรื่องแรงมันก็เหลือๆอยู่แล้วครับผม จานพวนก็ไถไฮสามได้นะครับผมปรับผานดีๆ มาอยู่กันที่อำเภอนางรองนะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ มาติดตั้งช่วงสี่โมงนะครับผมสี่โมงกว่าๆยันมาสามเก้านี่เป็นรุ่นที่ทำยากนะครับผมพื้นที่แคบด้วยต้องใช้เวลาพอสมควรเลย นะครับกว่าจะประกอบเสร็จ อันนี้เกียร์สามนะครับผม สามไฮก็สบายสบายอยู่แล้วนี่ครับครับ เนี่ยเสียงหอนก็ปู้ปู้ลั่นๆเลย ฟรีแต่ล้อนะครับผมก็สงสารแต่คานหน้านะครับผม EF สามสิบเก้า นะครับ เป็นรถที่ติดตั้งยากนะครับผม ลูกค้าก็สอบถามมาครับว่าเสียงปู้เสียงหอนจะเป็นยังไงคันก็ปู้แรงบางคันก็ปู้ไม่แรงนะครับผม มันหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบนะครับผม จะให้มันปู้จัดจ้าน ทุกคันผมว่ามันมันเป็นไปไม่ได้จะไปโกหกลูกค้าไม่ได้นะครับก็บอกได้แค่ว่า ต้องไปลุ้นเอานะครับเรื่องปู้แรงปู้น้อยปู้หนักปู้เบานะครับ ส่วนการติดตั้งก็ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือครบพร้อมทุกอย่างหยิบจับอะไรง่ายนะครับติดตั้งไม่ยากแต่ถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบโอ้โหมัน มันก็ไม่ง่ายนะครับผมงานติดตั้ง สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปติดตั้งเองนะครับผม คนพอเป็นช่างมันก็ดูง่ายนะครับคนไม่พอเป็นช่างมันก็หยิบจับอะไรก็ยากนะครับ วันนี้ช่างมาติดตั้งอยู่สามคนนะครับใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับผมก็เปรียบเทียบจากที่เราทำประจำนะครับผม ใช้เวลาติดตั้งสามชั่วโมงนะครับมาเทสงานดันสักหน่อย โอ้ คันนี้ยอมรับครับหอนแรงจริงๆ เวทก็มีนะครับผม สเต็ปนี้งานหนักงานลุยได้สบายๆนะครับผม เหนียวเหนียวทนทนนะครับผม ก็เดิมๆลูกค้าเคยใส่ท่อลั่นมานะครับผมเสียงก็จะเงียบกว่าท่อลั่นอีกนิดหน่อยนะครับผมอ่าต้องบอกอย่างนี้ว่าเงียบกว่านิดหน่อย ได้เสียงหอนเสียงฟู่มาแทน โอ้โห จริงๆเลยคันนี้ ยอมรับยอมรับครับผม หอนดังจัดจ้านจริงๆ ใช่ว่าทุกคันจะหอนนะคันที่ช่างไปทำอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับท่าตูมหอนไม่ดัง ปู้นิดเดียว หาครั้งหนึ่ง ก็ไม่ปู้โอ้ก็หมดหมดความสามารถนะครับผมว่ามันอยู่หลายๆอย่างทั้งๆที่เป็นรถใหม่นะครับ โอ้โห นี่ อ่ะ โอเคนะครับผม ช่างก็รีวิวคร่าวๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้ อี เอฟ ยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับผม นี่ครับผมบางคันก็หอนแรงจริงๆ โอเคครับผมส่งงานครับผมที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับขอบคุณครับผม